ลงพื้นที่ไปที่ยะลา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ ท่านปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่น รุ่นที่ 17 ประจำปี 2567 ค่ะ นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะ ท่านเป็นประธานในพิธีปิดโครงการ โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากศูนย์จิตอาสาใหญ่พระราชทาน และผู้ช่วยวิทยากรจากกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดยะลา ร่วมในพิธีค่ะ และมีผู้ผ่านการอบรม 98 คนจาก 7 จังหวัดมาร่วมพิธีด้วย 7 จังหวัดมีทั้งจากนราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ตรัง ยะลา สตูล แล้วก็สงขลาโดยขอให้นำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่ได้รับจากการอบรม ไปขยายผลต่อกับครอบครัวและชุมชนค่ะ ให้เกิดค่านิยมของการเป็นผู้มีจิตสำนึกรักและหวงแหน มีความจงรักภักดี พร้อมทำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และขอให้น้อมนำหลักการทรงงานและการพัฒนาประเทศ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปปรับใช้ให้เป็นวิถีในการดำเนินชีวิตค่ะ โดยโครงการนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ